เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีอีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการตามหาของฟรีให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้เอามาทำคลิปบอกต่อให้กับคุณผู้ชมยังไงล่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติม Robux แล้วก็ นี่เลยร้าน SnowBoltz ร้านรับเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านทางแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ SnowBoltz นอกจากนี้ยังมี Roblox Vision Toy Code และ Roblox Toy Code อีกด้วย หากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับของฟรีที่เราจะไปรับกันในวันนี้นะครับมาจาก map Luobu Mystery Box Hunt นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่หา map นี้ไม่เจอนะฮะก็สามารถพิมพ์ชื่อ map ตามนี้ได้เลยนะครับ Luobu Mystery Box Hunt นะครับผมโอเค แล้วกดจอยเข้าไปครับ พอเราเข้ามาใน map แล้วใช่ไหมครับให้เราเดินตรงไปครับนี่ข้างหน้าเห็นไหมเอ่ยอะไร สามารถรับได้วันที่1กันยาอู้ my god กดรับไปเลยฮะวิธีรับก็ง่ายมากๆเลยครับทุกคนให้ทุกคนเดินชนแบบนี้แค่นี้เองนะครับผมได้แล้ว แค่นี้จริงๆ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูที่กระเป๋าเราบ้างดีกว่านะครับ เราจะได้มาเป็นชิ้นส่วนนะครับทุกคนครับเราต้องมาประกอบเองนะโอเคเดี๋ยวผมประกอบให้ดูก็แล้วกันเนาะ โอเคครับผมพอประกอบเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ <laughs> มันตัวอะไรวะเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรับของฟรีชิ้นที่2ต่อกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับของฟรีชิ้นที่2นะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ช็อปนะครับ แล้วก็จะได้เลยนี่เห็นไหม Monkey Safari Hat นะครับนะเป็นหมวกลิงเนาะนะครับข้างบนก็จะมีลิงนะครับนะก็สามารถกดรับได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับก็อาจจะพิมพ์คำว่า Monkey Safari Hat ไปเลยนะครับหรืออาจจะพิมพ์คำว่าฟรีแล้วก็เลื่อนลงมาก็ได้เนาะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูก็แล้วกันนะครับ กดค้นหามานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับ ก็จะเจอหมวกลิง Monkey Safari Hat อันนี้นะครับผมเป็นของฟรีมาใหม่นะครับนะสามารถกดรับได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับของฟรีในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบกันหรือเปล่าครับและถ้าหากชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย